ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆป้าตรี Family นะคะ วันนี้ป้าตรีพาเพื่อนๆเข้าครัวอีกแล้วค่ะ วันนี้ป้าตรีจะตำแตงค่ะ มาทำเลยค่ะ ใส่กระเทียมลงไป ใส่กระเทียมลงไปนะคะ แล้วก็ใส่พริก ป้าตรีเป็นคนกินเผ็ดน้อยนะคะเพื่อนๆ ป้าตรีใส่พริกน้อย เสร็จแล้วก็ ใส่มะเขือเทศลงไป ตำแตงกุ้งลวกตำแตงหมึกลวกนะคะ ตำแตงหมึกลวกวันนี้ ป้าตรี ชวนเพื่อนๆมาทำตำแตงหมึกลวกนะคะ มะเขือเทศ เสร็จแล้วเราก็ใส่ น้ำตาลปี๊บนะคะเพื่อนๆใส่น้ำตาลลงไป ก็โขลกนะคะเพื่อนๆ แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบนะคะชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะ ชอบมะเขือเทศเยอะก็ใส่มะเขือเทศเยอะๆ แต่ป้าตรีเป็นคนกินเผ็ดน้อยค่ะเพื่อนๆ กินเผ็ดน้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ แตงลงไป ตำแตงนะคะ ตำแตงหมึกลวกวันนี้หมึกลวกขนมจีนลวก แบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็เพิ่ม มะนาวลงไป หนึ่งชิ้น สองชิ้น สามชิ้นป้าตรีเป็นคนชอบเปรี้ยวนะคะ สี่ชิ้น แล้วเราก็ใส่น้ำปลาร้านะเพื่อนๆน้ำปลาร้าค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็โขลกให้เข้ากัน ตำแตงนะคะ เสร็จแล้ว ป้าตรีก็จะใส่นี่เลย หมึกลวก หมึกลวกเพื่อนๆ หมึกลวกแล้วก็ขนมจีนนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลย ตำแตงหมึกลวก แล้วก็ขนมจีนนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ตักเลย ตักเลยนะคะเพื่อนๆ หมึกลวก ตำแตงหมึกลวกนะคะ แล้วก็ กินกับขนมจีน หมึกลวกขนมจีนลวกค่ะ ป้าตรีกินเผ็ดน้อยนะคะ กินเผ็ดน้อย หมึกลวก แล้วก็กินเปรี้ยว ป้าตรีกินเปรี้ยว แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ น่าทานไหมคะ มาค่ะเพื่อนๆ มาทานตำแตงหมึกลวกขนมจีนลวกกับป้าตรีนะคะ แล้วก็มีราดิสแดงค่ะ แบบนี้เลย มาค่ะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ป้าตรีก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าตรีทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ